ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี เอฟ ซี บุญส่งแมคโครแล้วก็ สวัสดีผู้ชมคลิปทางช่อง YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ครับอยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับ เราวันนี้มาเยี่ยมเยือนครับงานของเราเสร็จแล้วก็เลยมาเยี่ยมเยือนหน้างานของ เซโมครับ เซโมแมคโครซิ่งเนี่ยครับเป็นงานซอยร่องนะครับนี่นะฮะงานซอยร่อง ก็ร่องนี่ก็จะกว้าง หกเมตรเนี่ยความกว้างจากร่องถึงร่องถึงร่องเนี่ยร่องถึงกลางร่องเนี่ยหกเมตรห้าสิบครับ เนี่ยจะไปดูครับ ไปดูว่าเขาซอยยังไงนะฮะ นี่แหละครับคือเซโมนี่คือมืออาชีพในการซอยร่องนะครับนี่แหละครับที่ผมซอยร่องก็ถามเขาเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับเป็นคนถามเขานี่แหละว่าซอยยังไงอะไรยังไง เราไม่เป็นเนาะเสียงจะดังหน่อยครับข้างๆมีการเกี่ยวข้าวอยู่ครับ เสียงจะดังหน่อย นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ครับ พอถึงมุมก็จะขึ้นครับนี่นะฮะ หรือร่องผักเขาจะชอบทำสวขวางตะวันนะครับเท่าที่รู้ก็คือเขาบอกเขาชอบทำขวางตะวันอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ได้ยมทำตามยาวครับจะทำขวางตะวันอันนี้จะเป็นร่องสปริงเกอร์นะครับ ร่องสปริงเกอร์คือจะมีท่ออยู่ตรงกลางแล้วก็ พ่นน้ำแล้วก็ไอ้ส่วนร่องร่องน้ำเนี่ยเป็นร่องที่น้ำตกครับ เวลาลดน้ำมาน้ำมันตกลงไปในร่อง อย่างเงี้ยมาดูรุ่นสามเซโมครับ รุ่นสามอัมพิเศษครับ นี่นะฮะ เขาจะมีเปาด้วยนะครับนี่ฮะเปาด้านข้างนี่ เห็นไหม มีเปาด้วย ครับเดี๋ยวเปาพัดดินออกมา นี่ครับ ประสบการณ์ครับ เสโมนี่อายุยังน้อยนะครับแต่ว่าทำงานนี้ประจำประจำครับ ก็เลยเชี่ยวชาญ นะฮะเชี่ยวชาญในงานร่องครับแต่ย่าน แถวแถวไซใหญ่ไซน้อยเนี่ย เขตนี้เขาก็ ทำหมดนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นขาใครขามันครับขาประจำใครขาประจำมันนะฮะ ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นผู้เช่านะครับผู้เช่ามาจาก ผู้เช่านะครับจะเป็นผู้เช่าเนี่ยจะมาเช่าที่ทำผักนะฮะแถวย่านเนี้ยนะจะมาเช่าที่ทำผัก ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าเป็นทาง คนที่เคยทำผักอยู่ทางภูเขาอะครับทางเนินเขาอะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนแผนมาทำผักแถวแถวบ้านเราเพราะว่า ถ้าเราทำผักอยู่เนินเขาเนี่ยกว่าจะวิ่งผักไปถึง ผิวเมืองหรือว่าถึงเขตเมืองหรือเขตที่ขายผักเนี่ยมันไกลเกินไปครับ มันก็เลยไม่คุ้มเขาก็เลยตัดสินใจว่ามาเช่าที่แถวๆนี้ดีกว่า พอเราเช่าที่แถวเนี้ยเวลาทำผักเนี่ย มันห่างจาก ตลาดผักเนี่ยไม่กี่กิโลครับห่างแค่สามสี่สิบโลครับ วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงครับผักก็ไม่ช้ำครับเนี่ยนี่คือเหตุผลนะครับว่า เขาก็เลยนิยมมาเช่าที่ ในย่านนี้ครับในย่านชานเมืองนี่แหละครับด้านจังหวัดเขตจังหวัดนนท์นี่แหละครับทำผักนะฮะ คือก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ครับคนพื้นที่ก็มีครับเป็นบางจุดแต่หลักๆก็ หลักๆก็ถ้าทำผักนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เขามาเช่าทำนะ ค่าเช่าก็จะแพงนะครับเดือนหนึ่งสามพันห้าสี่พันเหมือนกันนะครับ เออต่อต่อปีนะต่อไร่นะต่อไร่ต่อปีนะ ก็คนเขาก็เลยให้เช่าเพราะว่ามันค่าเช่ามันได้แพงกว่าข้าวครับข้าวก็จะได้เดือนไร่ละ ไร่ละพันห้าต่อปีเนาะอย่างเงี้ยมันไร่ละสองสามพันทำผัก แต่ว่ามันก็ต้อง แลกกับการขุดร่องเนี่ยแหละครับนี่เนี่ยอันนี้ก็คือเหตุผล มาเล่าให้ฟัง เนี่ยครับ พอแหวกเขาจะแหวกร่องขึ้นก่อนครับแหวกแหวกขึ้นซ้ายฝาแล้วก็โรยเส้นครับเนี่ยครับขอบปูนก็จะอยู่ตรงเส้นปูนนี่พอดี นี่ เนี่ยครับ เขาก็โรย โรยเส้นแล้วก็ขุดตามเส้นนี่แหละครับ อันนี้คือเขาชอบร่องสูงครับ มาที่เราถ้าเกิดเห็นที่อื่นอาจจะเป็นร่องเล็กนะแต่ทีนี้เขาจะเอานิยมร่องสูงกัน นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีรถเกี่ยวนะเสียงเบาหน่อย <laughs> แต่กี้อาจจะรำคาญเสียงรถเกี่ยวพอดีรถเกี่ยวเสียงดังมากเนี่ยครับ ก็จะเนี่ยฮะเซ็นเซอร์กลางเนาะแล้วก็เดี๋ยว ขยับออกมาอีกหน่อยแล้วก็โรยเส้นเนี่ยครับเขาก็จะแหวกครับเนี่ยครับแถวนี้ก็จะแหวกเนี่ยแหละครับ นี่นะครับ แหวกอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะให้พี่เพื่อนเห็น บางคนเขาเรียกปั้นหุ่นนะเนี่ยนะ แหวกนี้แล้วก็ซอยปะซอยปะเขาต้องการร่องลงสูงครับเขาไม่ต้องการร่องเตี้ยครับ ต้องการร่องสูง เนี่ยอันนี้ก็เป็นรุ่นสามเสี่ยเก่งครับ นี่แหละครับมงกีผมอยู่เนี่ยครับที่ขายให้เสี่ยเก่งมาเนี่ยครับลูกเก่าผมนะ นี่นะครับลูกเก่าผมอยู่นี่ นี่จำได้ไหมเอ่ย <laughs> ลูกนี้กับลูกนู้นเนี่ย นี่นะ ก็ยาวล่องยาวถึงนู่นแล้วครับ งานซอย อ่าโอเคครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามบุญส่งแมคโครด้วยนะครับสวัสดีครับผม